ทุกคนยังจำเกมนี้ได้อยู่ไหมครับ
แล้วก็เจเจอแล้วก็ชิปฟิกหนีไปแล้วพยายามฉีกสเปซให้เพื่อน
จำเกมนี้ได้อยู่ไหมทุกคน
สองคนนั้นจะได้ลุ้นกับลิงครับ
นี่คือเกม Anime Champion นะครับ
แล้วก็ซัดไม้ไปอีกครับ
คือ ถ้าถามว่ายังเล่นอยู่ไหมก็ยังเล่นอยู่นะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เอามาทำคลิป
อีเตอร์ตอนนี้พยายามแก้ตัวอยู่
เพราะว่าผมคิดคอนเทนต์ในเกมนี้ไม่ออกครับ
ฮันเตอร์พาอีเตอร์ไปดักเขาก็วิ่งฉีกออกไปอ้อมออกไป
ส่วนใหญ่มันก็มีแต่ฟาร์มอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเออนี่นะครับผมมี Godly นี่แล้วเอ้ย Godly อะไร <laughs> ผมมี skin ใหม่นะครับ
แล้วก็ซัดตายเรียบร้อยเพราะว่าฮันเตอร์หายตัวกันแล้ว
มาแล้ว ก็คือ skin เอ่อเอาไหมเนาะอ่ะ แล้วก็ได้ชุดโทโรกิก็เอามาใส่หน่อย
แล้วมีการล็อกที่กลาง
ก็ตอนนี้ผมไปด่านไอ้นี่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นด่าน
ก็โอเคนะ
อะไรวะ
คือถ้าสมมติว่าพีเตอร์โดนต่อเลยทันทีแล้วล้มกันสามคนนี่คือไม่ได้กลับบ้านได้เลย
Sword Art Online เออ Sword Art Online อ่ะแต่ก็ก็ ขออัปเดตทีมใหม่กัน
แต่นี่ก็ยังแบบยังฉีกได้ให้เพื่อนไปตั้งตัวได้นะ
นี่คือ ตัวใหม่นะครับ
เมอร์เซนมันก็ไม่ได้
ผมเพิ่งได้มา โอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะเปลี่ยน
ดีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นใช้คำนี้แล้วกัน
ผมปั้นมาสดๆร้อนๆเลยนะตัวนี้เอสคานอนะครับ ได้ Black Hole damage แม่งสิบหกล้านเลย
แล้วก็เขา พูดสถานการณ์ต่างๆ
ตัวแบกทีมนะอ่าวันนี้นะครับ ผมจะมาเปิด ว่าเออ สวัสดีมั้ยก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งกันนะครับ
นักเขียนนิยายทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก็
นักเขียนนิยายครับ
เออ เออ ผมลืมบอกครับ ผมได้ Godly ตัวใหม่แล้วนะนี่
อ๋อเป็นนักเขียนนิยายนะครับ
Godly Cosmic นี่ครับ
โอ้นักเขียนนิยาย
กระต่าย แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้ครับตัวที่ผมอยากได้คือแชง Godly เว้ย
เอาปั๊มได้ คล้ายๆกับ
ซึ่งวันนี้ครับผมมีเดิมพันมาเลยครับสี่สิบขวดนะ
อย่างเดียวปั๊มเลยที่ อ่าอะไรนะที่ที่ขุดลงไป
ซึ่งทุกคนรู้ไหมผมเปิดไปโคตรเกลือเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกระป๋อง
ตัวที่ขึ้นไปบน
Cosmic ไปนี่ครับ ไหนวะ
โอ้โห
สี่ร้อยแล้วนะครับโอ้โห
ดาบสองรอบเลยนะ
จะห้าร้อยแล้ว
ชาร์จไวมากเลย
มันเกมมันเกลือจริงๆ มันพอๆกับไอเดนเลย <laughs> มันพอๆกับไอเดนเลยนะครับ เนี่ยผมเปิดไปร้อยหกสิบขวดแล้วมันยังไม่ได้เลยอ่ะ
ฮันเตอร์พยายามหันหนีแล้วก็ชาร์จฟาดไป เก็บไปนะ
อ่า เราเรามาเปิดกันดีกว่าครับ
ก็ต้องยื้อทางฝั่งนะทุกคน นักเขียนนิยาย
มาต้องได้ Godly ปะ
ถ้าอยากจะมีลุ้นนะก็ต้องสู้ตามที่ทางกาดที่ไว้เลย
อ่าเอาไปเก้าขวดเลยนะครับเก้าเก้าหรือเก้าเก้าอ่ะ เออ อืมมาโอ้โหไอ้คานอตัวบึ้มบึ้ม เกลือนะครับ รอบแรกเฮ้ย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 
มาเพื่อเพียงเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
มาทำ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ดึงสวยๆแต่ก็จั่วไม่ได้เพราะพื้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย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 
แล้วก็ตัดมือไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมอร์เซนไป
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปก็สามารถดึงอีเตอร์กลับมาได้นะ
เชี่ย
แล้วก็ซัดเมอร์เซนไป
เอาจริง
รอเวลาในการดึงอีเตอร์กลับมาเมอร์เซนก็รู้
หรือพูดเล่น ไหน ของไหนว้าว
แล้วก็ซัด
ได้แล้วเว้ย ผมได้แล้วทุกคน ผมได้แล้ว ผมได้แล้ว ไหนไหนไหน นี่ไง โอ้โห เปิดไปตั้งนานนะชิบหายกว่าจะได้ โอ้โห มันต้องได้ว่ะ ของจริงเปลี่ยนชื่อก่อนเลย Godly
ไม่ใช่เขาล้มแล้วไม่ใช่เหรอแสดงว่าเขาล้มอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
แชง
ผมผมนึกว่าเขาแบบล้มแล้วกดข้ามหน้าต่าง
อ่ะไป
กดข้ามหน้าต่างได้เจอทัน
โอ้โห แล้วเหลืออีกสี่สิบขวดนะครับเอ้ยสามสิบ
ระยะทางไกลเกินไปนะที่จะหวัง
แล้วทุกคนรู้ป่ะ
damage
ผมมาเปิดไปกี่ขวดอ่ะเดี๋ยวผมให้คนดูก่อนนะครับผมจะพิมพ์ว่า
แล้วก็ปาไปโดนหนึ่งรอบนะ
ครีมสัน ครีมเฉยๆมา
ลัคกี้กาย
แล้วดูนะครับที่ผมเปิดมาตั้งนาน
ลัคกี้กายที่ตัวโกงหรือว่าน้ำหอม แล้วก็ซัดลัคกี้กายเทอร์เนอร์ไปแล้วก็ปัดดอกมาเที่ยวนะ
โอ้ โห เปิดมาตั้งนาน
เปิดบอกกันยอมโดนไป
แล้วดูครับโอ้โหเป็นร้อยเป็นพัน
ตัดป้าไปเลย จบแล้วมีนายของเกมก็ยอม
เป็นแสนเป็นชาติอันนี้ไม่นับนะครับอันนี้เป็น
เรามาดูเกมสุดท้ายกันดีกว่านะครับ
อันนี้ผมเอามาเล่นแทนไว้ก่อนนะแต่ว่า
อาจจะเป็นเกมท้าย
ถ้าเอาเป็นความจริงอ่ะตัวที่ผมจะเล่นคือ
เกมที่สิบสองนะปกติจะอยู่ประมาณสิบสองสิบสามเกมเลย
ก็อตลี่ ก็น่าจะย่อยอันนั้นไปนะครับผมจะเล่น Godly อ่ะเออตัวนี้มันโหดมันเท่มัน
แล้วคนสุดท้ายคือกาลาเทียนั่นเอง
มันเฟี้ยวอ่ะอืม
รอบนี้ถือว่าตัว
แล้วก็อันนี้น่าจะปั้นง่ายนะครับเพราะว่า
เมตาเยอะอยู่นะ ตัวแบบ
อะไรรู้ไหมทุกคน
แม่งูอย่างเงี้ย
ผมเนี่ยได้ skin แชงมาสอง
ลากวาวอย่างเงี้ย
skin นะครับ
ตัดโอเปร่า
เป็น skin อันเชียนแมนนัทกับ skin อะไรนะ skin อะไรวะ
โอเค แล้วคนที่อยู่ฮาแม่ก็รอเครื่องหายล็อก
skin อะไรวะ อ๋อ skin นี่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  เอ้ยแป๊บนึงนะ
อยู่แถวๆฮาแม่เช็คอินอยู่เช็คอิน
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง
นานอยู่นะกว่าเครื่องจะหายล็อก
เออ เครื่องผมก็ตกเดี๋ยวก่อนดิ
ทางเกมแนะนำว่าถ้ามีเครื่องอยู่ข้างกันนะครับไปปั่นเครื่องดีกว่า
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
นานจริงๆอ่ะเสียไปตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคทุกคนมากลับมาละ
อ่าแล้วไอเกียก็โดนไปที่เรียบร้อยนะเกมนี้อาจจะไปไวเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่า
โอเค ต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับคือตอนนี้โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้นะ มันมันมันชอบขยับเองก็
เดี๋ยวโฟอก็อยู่ตรงนี้พอดีพอดีรอช่วยเลย
ก็ อ่ะแต่แต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะเกมนี้นะครับไอไอเดนก็เป็นนะแต่มันไม่ค่อยเป็นไอเดนอะ
เห็นหน้าได้ทุกคน
ไอเดนมีเป็นน้อยมาก
โฟอมีไฟเยอะเฟกครับแบบนี้อาจจะไม่มีไฟหรือเปล่า
เออแต่ก็ดีละ โอเคนะครับเนี่ยเนี่ย skin เนี้ยผมใช้
แล้วกลับมายังไงโฟอจะใส่แฟกันได้ไหม ลูกปั้นจะขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวตบแม่งเลยเที่ยโทรศัพท์อ่ะไอสัตว์
ลูกปั้นกันไปกัน อีอะไร
โอเค เฮ้ยสามสิบเอ็ดขวบผมเก็บไว้ทำอะไร
เอาเรื่อง ไอ้ย่า
ผมเก็บไว้ทำอะไรวะเออเก็บไว้อย่างนั้นแหละอือฮึ
ไฟเตอร์ top rank แน่นอนทุกคนดูจากทรง
คลิปนี้ คือแบบ โอ้เก้าขวดตึงๆเก้าขวดก็ดีละนะครับอืม
ดูจากวิธีการใช้ลูกปั้นกันละผมว่าเขาน่าจะอยู่ top rank
โอเคแต่ถามว่าผมทำคลิปปั้นไหม
หนวดหมึกก็กันได้นะทุกคนหนวดหมึกก็กันได้
ผมไม่ทำแน่นอนครับ
หนวดหมึกตัวแดงของลีโออะไรก็เป็นกันได้
<laughs> คลิปปั้นอ่ะไม่ใครมันจะไปทำ เอ้ยแต่ถ้าเกิดคลิปนี้ครบสามไลค์ก็ สามหรือห้านี่แหละเออเดี๋ยวทำทำแน่เดี๋ยวทำแน่
แต่ก่อนลูกไฟก็เคยกันได้นะแต่เดี๋ยวนี้มัน
แต่ ขอไลค์หน่อย <laughs> ขอไลค์หน่อย
ลูกไฟมันป่าไปไม่ได้แล้วอ่ะ
transform ดิ transform
เหลือกันหนึ่งทีต่อได้นะเพราะว่ามีเกราะ
ไอ้
แล้วก็ใช้เกราะไปหนึ่งรอบนะ
transform ก็ปกตินะครับ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
แต่ละเกียร์ก็ยืนนิ่งๆนะ
อ่าแต่มันก็น่าแบบมันจะเฟี้ยวขึ้นนะ
ทำอะไรไม่หมด เจ๊รอได้เจ๊รอได้
ผมว่าผมหวังว่ามันจะแบบ damage แรงๆนะครับอืม ก็
เจ๊ไปไม่ได้เหรออะไรเกียร์ร้อง
คลิปปั้นเดี๋ยวลงพรุ่งนี้ไหม เออเดี๋ยวทำพรุ่งนี้กันครับได้มาสดๆร้อนๆเราอย่าเพิ่งรีบทำ
ทำไม
โอเคนะครับคลิปนี้ใครชอบเหมือนกันไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ
เจ๊ก็ต้องเจชาเจชาโอเปร่าอะไรเงี้ย
ก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เจชาโอเปร่า
บ๊ายบายครับผม